ครับวันนี้ผมอยากชื่อฉลาดวันนี้ไปเพชรจ้าครับ
ให้แก่ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกทั่วโลก
ช่วงนี้นะครับใกล้ถึงปีใหม่แล้วนะครับทุกคนอยู่อะไรกันบ้างผมไม่ถาม
จากภายในสำนักวาติกันแทนที่จะเดินทางไป ทะเบียนของ
แต่คอมเมนต์มา
เซนต์ปีเตอร์สเหมือนทุกปีค่ะ
ด้านล่างช่องครับแต่ยังไงมันก็ไม่พ้นโควิดอยู่ดี
แล้วก็จะมีผู้คนหลายหมื่นคนเนี่ยเต็มพื้นที่จัตุรัสหน้ามหาวิหารค่ะ
ระบาดมาตั้งนานแล้วยังไม่ไปอีกเลยโควิดนี้ นะครับ
ปัจจุบันอิตาลีอยู่ภายใต้มาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศยาวตลอดช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่
นี่ครับเพราะว่าผมมี สิ่งนี้พวกคุณจะสงสัยว่าผมบ้าหรือเปล่า แต่มันจำเป็นตรงที่
ร้านค้าที่ไม่จำเป็นก็ต้องปิดระหว่างวันที่ 24 จนถึง 27 ธันวาคม
นี่
31 ธันวาคมจนถึง
ผมจะเอามันมาใส่คลุมหัวผมแบบนี้
3 มกราคม และวันที่ 5 จนถึง 6 มกราคมนี้ค่ะ
แล้วก็ปิดซิป นี่
และในช่วงเดียวกันนี้ประชาชนจะได้รับอนุญาตให้เดินทางไปทำงานหรือว่าออกนอกบ้านด้วยเหตุจำเป็นฉุกเฉิน
เป็นไงล่ะ พวกคุณดูสิ มันเหมือนถุงอวกาศเลย
หรือว่าเหตุเกี่ยวกับสุขภาพ
นี่ครับ เป็นไงล่ะ
และกิจกรรมใดๆของโป๊ประหว่างวันที่
นี่นะครับผมสามารถหายใจได้ตลอดเวลา
24 ธันวาคมจนถึง 6 มกราคมนี้
ในถุงนี้
จะจัดขึ้นภายในอาคารที่มีผู้ร่วมงานจำนวนน้อยหรือว่าไม่มีเลย
นี่ครับ นี่เลยเป็นไง
และจะถ่ายทอดสดทางอินเทอร์เน็ตและโทรทัศน์เท่านั้นค่ะ
เนี่ยถุงนี้พวกคุณสามารถหาจากที่ไหนก็ได้นะครับ
ไม่เฉพาะที่อิตาลีนะคะแต่ว่าหลายประเทศทั่วโลกเองก็ต้องมีการเฉลิมฉลองกันรูปแบบใหม่ด้วยค่ะ
มันสามารถกันโควิดให้ได้ไหมผมไม่รู้แต่มันเป็นถุงหายใจ เดี๋ยวนี่นะครับเป็นไงล่ะ
มาดูกันที่เรื่องราวของซานตาคลอสกันบ้าง
ผมจะขอแนะนำสิ่งประดิษฐ์นี้ว่า
เมื่อพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสเด็กๆรวมไปถึงที่คนคริสต์ด้วยก็นึกถึงซานตาคลอสนะคะซานตาคลอสนำพาความสุขมาให้กับเด็กๆ
airbag นะครับหรือถุงอากาศนะครับ นี่เลยนะครับ
เด็กๆก็เฝ้ารอคอยว่า เอ๊ะเมื่อไหร่ซานตาคลอสจะมานะ
นี่เลย นี่ครับนี่คือแบบกลางเต็มที่นะครับ
เราจะรู้ได้ยังไงแต่ครั้งนี้เรามีคำตอบเพราะว่ามีตัวช่วยทำให้เรารู้ว่าซานตาคลอสตอนนี้อยู่ที่ไหนค่ะ
เป็นไงล่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมสามารถเข้าไปตามได้นะคะสำหรับ
นี่ครับ
NORAD ค่ะ
เป็นไง
NORAD ย่อมาจาก North American Aerospace Defense Command หรือว่า
นี่ไง
กองบัญชาการป้องกันอากาศยานอเมริกาเหนือ เกิดจากความร่วมมือระหว่างสหรัฐกับแคนาดาค่ะ
นี่
เพื่อส่งคำเตือนภัยด้านการบินและการเดินเรือ รวมถึงตรวจสอบและป้องกันการโจมตีจากขีปนาวุธ
นี่นะครับ
หรืออากาศยานอื่นๆ แต่ว่าช่วงนี้ต้องทำหน้าที่พิเศษด้วยนะคะ เป็นหน่วยงานสะกดรอยตามซานตาคลอสและกวางเรนเดียร์ตามความต้องการของเด็กๆในทุกๆปี ช่วงคริสต์มาส
นี่
ซึ่งทำแบบนี้มาเป็นเวลา 65ปีแล้วค่ะ
ถ้าโควิดมานะไอเนี่ยผมว่ามันแตกครับ
แล้วโปรแกรมนี้นะคะ หรือว่าหน่วยงานนี้เขาจะช่วยดูว่าคุณลุงซานต้าจะนำของขวัญมามอบให้กับเด็กๆที่ประเทศตุรกี
แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีซ่อมนะครับ แต่ที่แน่ๆครับแค่เติมอากาศเข้าไปนะครับมันก็ช่วยทุกคนได้โอเค
ตอนนี้คุณลุงอยู่ไหนแล้วนะ เด็กๆก็เฝ้ารอกันทั่วโลกนะคะ
หายใจสะดวก
ทุกปีก็มีผู้คนนับล้านที่จะเข้าเว็บไซต์ของ NORAD
นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมขอจบวันนี้นะครับผมขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
แล้วก็จะมีภาพแอนิเมชันอย่างที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ บอกว่าคุณลุงซานตาคลอสอยู่ที่ไหนในวันคริสต์มาสอีฟ
ดูเดี๋ยว หน้ากูยับหมด
โดยสำนักงาน